นะครับในข้อที่สองนะครับ มีข้อมูลสามชุดครับ ชุดแรกมีสิบเอ็ดจำนวน นะอันนี้ก็เป็น เอ็น หนึ่ง เท่ากับสิบเอ็ด นะข้อมูลชุดที่หนึ่งมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นสิบห้า ก็คือ x หนึ่ง bar เท่ากับสิบห้าเพราะฉะนั้นเราจะหาผลรวมของข้อมูลชุดที่หนึ่ง สิบเอ็ดตัวนี้ได้แล้ว นะครับ ข้อมูลชุดที่สองมีสิบจำนวน นะ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตของชุดที่สองเป็นสิบหก ก็คือ x สอง bar เท่ากับสิบหก ดังนั้นจากข้อมูลนี้ก็จะหาผลรวมของข้อมูลชุดที่สองได้ นะ ข้อมูลชุดที่สามมีสิบสี่จำนวน มีค่าเฉลี่ยเป็นสิบสอง x สาม bar เท่ากับสิบสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะหาผลรวมของข้อมูลชุดแรก ก็จะเป็นสิบเอ็ดคูณสิบห้าก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบห้า จากตรงนี้ก็จะหาผลรวมของข้อมูลชุดที่สอง นะสิบจำนวน สิบจำนวนนี้รวมกันได้เท่าไหร่ นะค่าเฉลี่ยเป็นสิบหกมีอยู่สิบจำนวน ก็สิบคูณสิบหกนะค่าเฉลี่ยกับจำนวนตัวมาคูณกันนะครับ ก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ นะหรือบอกว่านะถ้าเขียนเป็นตัวสูตรให้เห็นเนาะ ถ้าเขียนเป็นตัวสูตรให้เห็นอันนี้ก็จะเป็น เอ็น หนึ่ง คูณกับ x หนึ่ง bar นะ เอ็น หนึ่ง ก็สิบเอ็ดคูณด้วย x หนึ่ง bar ก็สิบห้าก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็ เอ็น สอง คูณกับ x สอง bar สิบคูณสิบหกก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบ ผลรวมของข้อมูลชุดที่สาม ซึ่งชุดที่สามมีอยู่สิบสี่จำนวน นะครับ ก็ใช้ เอ็น สาม คูณด้วย x สาม bar สิบสี่จำนวนค่าเฉลี่ยเป็นสิบสอง สิบสี่ สิบสองได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อรวมสามชุดนี้เข้าด้วยกันนะครับ จำนวนข้อมูลทั้งหมด ก็จะมีอยู่เท่ากับ ชุดแรกสิบเอ็ดตัว ชุดที่สองอีกสิบตัวชุดที่สามอีกสิบสี่ตัว ก็จะเป็นสามสิบห้าตัวนะครับมีข้อมูลอยู่สามสิบห้าจำนวนนะครับ นะ ผลรวมของข้อมูลทั้งสามสิบห้าจำนวน ก็คิดได้จากเอาผลรวมของแต่ละชุดมารวมกันได้เลย นะผลรวมสิบเอ็ดตัวแรก หนึ่งร้อยหกสิบห้าผลรวมอีกสิบตัวต่อมาหนึ่งร้อยหกสิบผลรวมอีกสิบสี่ตัวสุดท้ายอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะ อันนี้ก็ เอ็น หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง bar บวกกับ เอ็น สอง เอ็กซ์ สอง bar บวกกับ เอ็น สาม เอ็กซ์ สาม bar นั่นเอง นะครับเนี่ยตามสูตรตรงตัวตั้งเนี่ย นะ สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยเก้าสิบสาม เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ย นะ ซึ่งเราจะเรียกว่าค่าเฉลี่ยรวมนะครับ ค่าเฉลี่ยรวมไม่ได้เกิดจากการเอาค่าเฉลี่ยของแต่ละชุดมาบวกกันนะ ค่าเฉลี่ยรวมไม่ใช่เอาค่าเฉลี่ยชุดแรกบวกค่าเฉลี่ยชุดที่สองบวกค่าเฉลี่ยชุดที่สามไม่ใช่อย่างนี้นะ ก็จะคิดจากผลรวมของข้อมูลทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม หารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมดสามสิบห้า สี่ เก้า สาม หารด้วยสามสิบห้า สามสิบห้า สี่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ จะชักเลขศูนย์เลขศูนย์ตัวนี้เป็นเลขหลังจุดต้องจุดก่อนชักเลขศูนย์ลงมายังหารไม่ได้ชักเลขศูนย์ลงมา สามสิบห้า แปด สองร้อยแปดสิบ สามสิบห้า ห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดขอโทษ สิบสี่จุดศูนย์แปดห้า สิบสี่จุดศูนย์แปดห้า ถ้าประมาณให้เป็นสองตำแหน่ง ก็จะได้ สิบสี่จุด ศูนย์เก้า โอเคคิดว่าคงพอเข้าใจเรื่องสูตรของมันแล้วนะครับนะ นะคงไม่จำเป็นต้องท่องละนะ